เหนียวหน้าปลาแล้วนะ
อ๋อ
กินปลาเหยา
นี่ฮะโอ้โหเพื่อนๆครับตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่ปิ๊กครับพี่ปิ๊กจะพาผมไปไหนครับพี่
สวัสดีครับพาไปตกกุ้งครับ
พาไปตกกุ้งนะครับนี่เดี๋ยวเรานั่งไปเลยพี่ปิ๊กขับรถไปพาเที่ยวครับเงียบสงบคือวิถีชุมชนเลยนะพี่นะ
ใช่ฮะ
วิถีชุมชนเลยทีเดียวครับ
แล้วก็มันก็ยังมีเรียกว่าผีเก่าๆนะ
ครับ
ประเภทแบบ ถ้วยชามบ้านเราไปอยู่บ้านเขา
<laughs> เอากับข้าวไป
ถ้วยชามบ้านเขามาอยู่บ้านเราใช่
มีการแลกอาหารกันมีแลกดีดีพี่
ยังมีอย่างนี้ยังมีอย่างนี้เยอะฮะแถวนี้
ยังมีอยู่ใช่กรุงเทพไม่มีแล้วนะครับ
ใช่
มีไหมครับมีจานข้าวบ้านเราไปอยู่บ้านเขาอะครับไม่มีนะครับ รู้จักข้างบ้านหรือเปล่าครับ
ไม่รู้จริงๆนะ
นั่นเลยสิ ข้างบ้านชื่ออะไรยังไม่รู้เลยครับบางทีเดี๋ยวนี้กรุงเทพเป็นอย่างนี้แล้วพี่ โลทุกคนอันนี้ฮะอยู่ที่ กลาง อันนี้เรียกแม่น้ำอะไรครับ
แม่น้ำปราจีนครับผม
แม่น้ำปราจีนอ๋อนี่แม่น้ำปราจีนก็คือเป็นแม่น้ำบางปะกงด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ครับตอนนี้อยู่กลางแม่น้ำปราจีนบุรีครับผมอยู่กับน้องสิงห์นะครับวันนี้เขาจะพาไปตกกุ้งนะครับ ก็ นี่เวลา8 โมงครับเดี๋ยวดูว่าจะได้กี่ตัวฮะไม่รู้ว่าจะได้กุ้งหรือเปล่านะครับก็ใครมาพักก็ลองมาดูครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของเนี่ยวิถีชุมชนวิถีชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอเนี่ยนี่ฮะนี่สิงห์กำลังพาเข้าหมายครับสิงห์บอกว่าเดี๋ยวหาที่หมานๆให้พี่โอ้ฮะหมานเลยนะ สิงห์ครับ
ครับผม
จะตกกุ้งต้องทำยังไงบ้างครับมีอะไรบ้างครับเนี่ย
หนึ่งเลยนะครับต้องมีคันเบ็ดครับพี่
มีคันเบ็ด
ใช่ครับผม
ไหนอ๋อนี่เบ็ดงี้
คันเบ็ดแต่เป็นเวทที่ไม่แข็งมากไม่อ่อนมากเกินไปนะครับเวลาจะใช้
อ๋อ
ตกกุ้ง เวทประมาณ3
อ่าฮะ
ถึง 8
เบอร์
เบอร์ใช่ครับเป็นเวทของคัน
อ่าฮะ อ๋อ3 ถึง
จะดี
8
ใช่ครับ
แข็งไปก็มองไม่เห็นอีก
ใช่ครับ
<laughs> เอาละครับเพื่อนๆดูนะ
แล้วก็ลอกฮะ
อ่ะฮะลอก
ลอกไม่ต้องใช้เบอร์ใหญ่มากใช้จากเบอร์200หรือ250ก็ได้ มันจะคล่องตัวกว่าลอกตัวใหญ่ๆนะครับเวลาปั่น ใช่แล้วก็ตะกั่
ตะกั่ว
วจะใช้เบอร์ แล้วแต่สภาพน้ำของแต่ละหมายนะพี่
ก็คือน้ำแรงน้ำไม่แรงก็ว่าไปต้องถ่วงเยอะถ่วงน้อย
ของแต่ละพื้นที่ ใช่ ใช่ครับแล้วก็สายลีด
อ่า ฮะ
ใช้สักเบอร์ 0.6
อืม
0.6 หรือลีด1ก็ได้ครับ
อ่าฮะ
จะเหนียวหน่อยกัน
เหนียวหน่อย
ใช่
กันมันตัดใช่ไหม
ใช่แล้วก็สายหน้านะครับ
ครับ
สายหน้าผมจะใช้อยู่4 ปอนด์เวลาติดต่อ จะดึงขาดแค่ตัวเบ็ดไปเราจะไม่เสีย
<laughs> อ่า
พวกลูกหมุนกับตะกั่ว
ลูกหมุนก็ไม่ไป
ใช่ครับ ตัวเบ็ดแล้วแต่คนชอบนะครับแต่ผมจะดัดออกหน่อยครับ
นี่นะครับอ๋อ ดัดออกมา แล้วเวลากุ้งมันกินดูไงอ่ะ
กุ้งกินนะครับแต่ของผมจะใช้แบบ ดุกดิกเขาเรียกดุกดิกนะ
เนี่ยเหรอ
ครับผม
ลูกดิกเนี่ยเหรอ
ใช่จะดูง่ายกว่าดูปลายคัน
อ่าฮะ
เวลาน้ำเบาเวลาน้ำเบาครับ
<laughs> อ่าฮะ อ่า
อันนี้จะเดินหน้าไปเวลากุ้งกินก็จะเดิน
อ๋อมันก็จะลากไป
ใช่แบบนี้
ลากไปเรื่อยๆเหยื่อเราใช้อะไร
ใช่ครับ ลูกกุ้งครับผม
ก็ใช้ลูกกุ้งอ๋อกุ้งกินกุ้ง
ใช่พี่
<laughs> กุ้งกินกุ้ง
ลูกกุ้งฝอยพี่
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้
หัวเชื้อไม่มีพี่
เอาไม่ต้องอะไรเลยเนี่ยละกุ้งนี่เลยลูกกุ้งเลยกุ้งฝอยนี่เลย
ใช่ ครับผม
มาแห่แล้ว
วิธีการเกี่ยวเหยื่อนะ
ดู
เกี่ยวหางไปหัวนะครับ
โอ้โหอ๋ออย่างนี้
ใช่แล้วก็เด็ด หัวออกเด็ดเปลือกออกหัวแบบนี้นะครับ
อ๋อเหรอครับ
เรียบร้อย
อ๋อนี่ก็คือนั่นได้เอาละครับ
ได้แล้วครับเอาปลายเบ็ดโผล่ออกมาสัก
นิดเดียว
เงี้ยง ใช่ครับเงี้ยงออกมาครับผม
นิดเดียว นิดเดียว มา
ลองดูกันนะครับ
เอาละครับ รู้ขั้นตอนแล้วครับเดี๋ยวลองตกเล่นกันดูนะว่าจะได้ไม่ได้นะหมานนะหมานต้องหมานเนี่ยฮะ
ถึงพื้นเลยพี่
อ๋อเหรอตีถึงปล่อยเป็นถึงพื้นเลย
ใช่ครับผม
อ๋อกุ้งกินหน้าดิน
ใช่
อ๋อ อันนี้คือหมดละ
อ่า
โอเค
วาง
แล้วก็รอ
ใช่รอกิน
อะไรอย่างงี้พี่จะดูไงเนี่ยมองไม่เห็น
เดี๋ยว แบบนี้เขาต้องดูแบบปลายคันพี่แต่น้ำแรงอยู่ดูง่ายอยู่ เนี่ยมาแล้วครับหนึ่งตัว
เฮ้ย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  คุณผู้ชมคุณผู้ชมได้แล้วครับหนึ่งตัวครับเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ เฮ้ย บ้าน่ะหย่อนไปถึง3 นาที
นี่ฮะ
เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วว่ะเพื่อนๆ โอ้โหนี่ตัวน้อยเนาะ
ครับผมยังไม่เจอ
ตัวน้อยอ๋อมันก็จะกินอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
ครับโอ้โหหมานครับ
<laughs>
หมานจริงๆฮะโอ้โหสิงห์ไม่ธรรมดาครับ อย่างนี้สิงห์
ครับผม
เวลาได้อะครับไปขายโลเท่าไหร่นะ
เขาขายอยู่ตามร้านนะครับ
ครับ
900ครับเอ้ย800
800
ใช่ครับผม
โล800
โล800 แต่ผม
โล 800
ขายอยู่700 พี่
อ๋อแต่เราขายถูกกว่าเขา
ใช่
คือแต่ไอตัวที่บอกว่า700-800เนี่ยคือตัวไซส์ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับผมประมาณ
คือ กี่ตัวโล
4ตัวโล5ตัวโลนะครับ
4-5 ตัวโลอ่ะตัวใหญ่นะครับ
ครับผม
ขาย700-800นี่ถ้าขึ้น ร้านอาหารเนี่ย เขาจะกินเป็นพันเลยนะคือพี่เคยไปกินเงี้ยตัวแบบเป็น 1,200 อย่างเงี้ยพี่เคยกินประมาณนั้น นะครับ เฮ้ยได้เว้ยได้เว้ยอันนี้ได้เว้ย ได้เว้ย
ได้แล้ว
ได้เว้ยให้มาเลยมาไอ้หนู
<laughs>
ขึ้นมานะครับขึ้นมาครับ นี่ได้แล้วจ้า โอ้ตัวน้อยนะจ้าอ่ะจ้า สิงห์ทำช่อง YouTube ด้วย
ใช่ครับผม
เป็นชื่อช่องว่า
สิงห์ Channel ครับพี่
สิงห์ Channel โอ้โหยังไงเข้าไปกดตามได้เลยนะคือทำเกี่ยวกับเราทำ
ตกกุ้งพี่
ตกกุ้งนี่เลยนะ
ใช่ครับ
ใครที่ชอบตกกุ้งก็ดูได้เลยนี่กุ้งธรรมชาติเลยนะกุ้งแม่น้ำเนอะ
ครับผม
หน้าไหนกินดีหรือมันกินทุกหน้าอยู่แล้ว
กินช่วงหน้าน้ำเค็มที่เขาดันขึ้นมาจากทะเลอะพี่
ประมาณเดือน
ประมาณหลังเมษาหรือประมาณเมษานี่แหละ
ช่วงเมษาไป
ใช่ครับผม
ก็คือก็จะโอ้โหจะกินดีเลย
กินดีมาก
นี่ขนาดกินไม่ดีนี่ยังคงไม่หยุดเลยนะ
ตรงเพราะว่าน้ำเขียวน้ำใสเข้ามาจากข้างบน
อือหือ
แล้วกุ้งจะอยู่ลึกหน่อยแต่เขาก็กินดี
แต่ก็กินดีอ๋อพอมาเจอน้ำใสมามันก็ดำลงไปลึก
ใช่ มาแล้ว
เอามาอีกแล้วครับดูครับเป็นไงฮะสิงหมานฮะ สิงหมานนะ
โอ้หลุด
โอ้โหสิงหมาน Channel ฮะบอกไงก็ไปกดไลค์กดแชร์ด้วยเอาละครับโอ้ย อันนี้น่าจะใหญ่นะน่าจะใหญ่นะสิงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่กุ้งหรืออะไร
กุ้งพี่กุ้ง
เฮ้ยโอ้โหดีดน่าดูเลยอ่ะ น่าจะได้ตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆลองดูก่อนนะโอ้ยโอ้โห เพื่อน <laughs> โอ้ย เฮ้ย โอ้ยตัวใหญ่มากครับ ดู โอ้ยนี่อย่างนี้นี่ตัวกี่โลนะประมาณ
กำเหลือง 600พี่
เนี่ยแหละนะโล600
ใช่ครับ
เฮ้ยไม่ได้แล้วคุณโอ้โหเป็นไงล่ะตัวใหญ่มากใหญ่มาก ใหญ่จริงใหญ่จริง อุ้ยอันนี้อะไรไม่รู้ว่าฮะ สิง
ครับผม
มันไม่เหมือนกุ้งเลยอะ
น่าจะเป็นปลานะพี่
ปลาเหรอเฮ้ย บ้าน่ะแต่จะตกกุ้งทำไมได้ปลาเฮ้ย มันดุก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  มันว่ายไปว่ายมาด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่เฮ้ยปลาจริงด้วยอ่ะ
ฉลามพี่
อันเนี้ยเหรอที่บอก
ใช่
อันนี้คือปลาอะไรนะ
ปลาอุก
โอ้ปลาอุกครับเพื่อนๆครับดูครับดู มันเหมือน
ระวังเงี้ย
เฮ้ยมันมีเสียงด้วย
ใช่พี่
เฮ้ยได้ยินป่ะเพื่อนๆมันอุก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 อ่ะ
เสียงก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
เออมันมีเสียง
ใช่
หน้าตาเป็นแบบนี้ครับแล้วก็มีเสียงนะครับเพื่อนๆครับดูครับมันอุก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 เลย เฮ้ยแปลกแปลกแปลก
<laughs>
กินได้เหรอ
กินได้พี่ผัดพริก
ผัดพริกแต่คาวหน่อย
ครับ ใช่ครับ
ก็คือเป็นปลาของท้องถิ่นแถวนี้ปลาอุกเนาะ
ใช่
อ๋อนี่นะฮะนี่โอ้โหนี่แหละครับปลาอุกนะครับ สิงหมาน
ถึงมา
สิงหมาน
แต่เราจะปล่อยเขาไป
นี่เราปล่อยนะครับเพราะเราไม่ได้ต้องการจะมานั่นนะครับ
โทษนะครับ
ไปแล้วโอเค เพื่อนๆครับผมก็ตกมาประมาณ2ชั่วโมงแล้วนะถือว่า เยอะทีเดียวครับเยอะทีเดียวสิงหมานนะฮะสิงหมานแล้วก็มีปลาอุกด้วยนะถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราตกอย่างนี้เราก็ถือว่าได้เยอะแล้วเนาะ
ใช่
อันนี้เอาไปขายได้ประมาณเท่าไหร่ละถ้า
200-300พี่
200-300อ่ะเพื่อนนั่งตกกุ้งเล่นๆชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ ได้เงินน่ะ นี่คือวิถีชุมชนเลยนะครับถือว่าที่นี่เขาเรียกว่าหมู่บ้าน แถวหมู่บ้านบางกระเบา
บางกระเบาครับ
บางกระเบานะก็ถือยังสมบูรณ์ผมว่าถือว่าสมบูรณ์มากทีเดียวนะครับเพราะว่าตกแป๊บเดียวก็ขึ้นตกแป๊บเดียวก็ขึ้นนะครับยังไงครับลองหาเวลาว่างๆนะครับลองมาเที่ยวดูนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าใครอยากจะมาเที่ยวภิรมย์พารารีสอร์ทแล้วก็อยากมาตกกุ้งแบบนี้ก็ลองติดต่อดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้วันนี้ต้องขอบคุณสิงห์หมานด้วยนะครับ
ครับผม
อย่าลืมเข้าไปติดตาม channel นะครับ channel คืออะไรนะสิงห์อะไร
สิง Channel พี่
สิงห์ channel สะกดภาษา
SING
SING แล้วก็ Channel นะครับลองไปดูฮะลองหาดูครับใครที่ชอบตกกุ้งก็ลองดูนะครับ จ๊อบครับ
ครับพี่
พามาไหนครับที่เนี่ย
อันนี้เรียกว่าวัดบางกระเบาพี่
วัดบางกระเบาเหรอครับ
อ๋อเป็นวัดที่มีชื่อเสียงของวัดหนึ่งของจังหวัดปราจีนพี่
อ๋อ
อ่าพี่ป๊อปเคยได้ยิน
นี่ อ่าฮะ
ชื่อหลวงพ่อจาร์ดไหม
หลวงพ่อจาร์ดเหรอครับหลวงพ่อจาร์ด ที่จะบอกว่าอะไรนะเหรียญหมุน
ใช่เหรียญหมุนพี่วัดเนี้ยแหละพี่ที่ว่าเหรียญหมุนที่มีข่าวเมื่อเดือนที่แล้วอะนะ
เหรียญหมุนนะ เหรียญหมุน ครับหลวงพ่อจาร์ด มาแล้วครับ ก็มีร้านสวัสดิการของวัดบางกระเบาครับ ดอกไม้ธูปเทียน ธูปเทียน ชุดเท่าไหร่อะครับ แล้วแต่ศรัทธาใช่ไหมครับ ครับ มาครับดอกไม้ธูปเทียนนะครับ แล้วแต่กำลังศรัทธานะครับของที่วัดนะครับ ก็หยอดไปทำบุญตาม กำลังศรัทธาของเรา ไป เดี๋ยวไปไหว้พระกันครับ เพื่อนๆครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะมี พระเกจิอยู่3ท่านนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพระครูสารสิทธิสุนคุณหรือหลวงพ่อฟุ้งนะครับ ส่วนองค์กลางนี่ครับ จะเป็น หลวงพ่อจาดนี่นะครับหลวงพ่อจาด องค์กลางจะเป็นหลวงพ่อจาดนะครับ ส่วนองค์ซ้ายจะเป็นหลวงพ่อนะโมนะครับ หลวงพ่อมะโมมะโนนะครับ พระครูพิพัฒน์สารธรรมนะครับ มาก็สักการะทั้ง3องค์นะครับ ราคายังไงบ้างครับพ่อ
ก็สอบถามก่อนโยมชอบแบบไหน
ถ้าอย่างนี้
อันนี้เนื้อเงิน
อันนี้เงิน
2,500
อันนี้เงินเป็น2,500
ทองแดงลงยา
ทองแดงลงยา
550
550
200
อันนี้องค์เป็น200
ใช่
อ๋อโอเคครับเอาเพื่อนๆมาแล้วก็ลองดูนะ ผม
เอาเลยโยมเอ้ย
เนี่ยอ่านอย่างนี้นะครับ200แล้วกันหลวงพ่อ
เนี่ยนะในเพจเอาเลย ถ้าหมดคือหมด
หมดคือหมด
ใช่เราไม่ได้ทำอันนี้โยม
ฮะ แล้วตู้ไหนหมุนหลวงพ่อ
ตู้เนี่ยที่โยมเข้าเมื่อกี้เนี่ย
ตู้เนี่ยเหรอครับ
ยืนมองอยู่เมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยเหรอ
นี่ ตรงนี้เลยนี่กล้องตรงนี้จับเนี่ย
อ๋อเนี่ยฮะตู้ที่หมุนนะฮะ
ใช่
อ๋อ
ตู้นี้เลย
ตู้นี้เลยนะครับที่
จะเหรียญที่หมุนเราออกไปแล้วเหรียญที่หมุนกับชุดที่หมุน
เหรียญหมุน ครับ
เราขึ้นไปประดิษฐานแล้ว
เอา ไปเก็บไว้เลย
ใช่
อย่างหลวงพ่อจาร์ดครับ พุทธคุณ
ทุกอย่างอยู่ที่โยมจะอาราธนาท่านยังไง
ทางท่านนะ ขอ ท่านเลยขอท่านได้เลย
บอกท่านว่า เดินทางกับแคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
มาเสน่ห์ของท่าน
ครับ
แต่ท่านไม่เข้าอยู่ในหวย
ก็คือขอแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นเมตตาอะไรเนาะหลวงพ่อ
ใช่ สวัสดีครับ
ครับ
ครับพี่
สักการะเรียบร้อยแล้วแต่ตรงนี้เป็นเรืออะไรครับที่
อ๋อแต่ก่อนเรือลำนี้พี่
เห็นอยู่ตรงนี้ ครับ
เป็นเรือที่รัชกาลที่ห้า
อ่าฮะ
ได้ประพาส
อ๋อเสด็จประพาสทางชลมาศมาทางน้ำ
ใช่ใช่มาทางน้ำพี่แล้วก็ได้มาพักค้างแรมที่วัดนี้
ครับ
ใช่พี่แล้วทีนี้
นี่เรือแท้ๆเลยเหรอ
แท้ๆเลยพี่ลำเดียวกันเลย
ลำเดียวที่ท่าน
ใช่
เสด็จมาเลยนะครับเพื่อนๆ
ใช่ครับแล้วก็ ทีนี้ก็
ครับ
ในหลวงรัชกาลที่ห้าก็เลย
ครับ
ถวายให้หลวงพ่อจาดไว้ใช้
อ๋อ
เวลาไป
ไปหาญาติโยมไปอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นเป็นพระออกกิจนิมนต์ใช่พี่
ไว้เวลาออกกิจนิมนต์ อ๋อนี่เป็นลำแท้เลยนะครับ
ลำแท้เลยพี่
โอ้ยโห ก็ใครมาก็ลองมา ชมได้เนาะ อืม ยอดเลยครับ อืม เอาละครับและนี่ก็คือ ที่ผมมาเที่ยวใน ภิรมย์พารารีสอร์ทนะ ต้องขอบคุณ
ครับพี่
น้องจ๊อบด้วยนะจ๊ะ
<laughs> ได้ครับพี่
เรียกได้ว่าแบบมานี่สนุกมากเลยครับมีทั้งนอนบ้านโดมกินกุ้งแม่น้ำไปตกกุ้งอีก
ไปตกกุ้งอีก
และยังมานี่ฮะทำบุญ
มาวัด
นะครับมาวัดนะฮะสิริมงคลด้วย
ครับ
โอ้โหถ้าใครอยากจะมาแบบนี้บ้างทำยังไงอ่ะจ๊อบก็คือเข้าไปดูที่
ดูได้ ติดต่อได้ที่หน้าเพจ
หน้าเพจ
ภิรมย์พารารีสอร์ท
ภิรมย์พารารีสอร์ทนะครับ
ครับจะมีเบอร์ติดต่อพร้อม location ที่อยู่อะไรอย่างนี้ยังไงก็ถ้า สนใจเดินทางมาก็รบกวนติดต่อล่วงหน้าครับใช่ใช่
ใช่ ล่วงหน้านิดนึงเพราะว่า เราบอกเลยว่าภิรมย์พารามาเหมือนแบบมาพักบ้านญาตินะจริงๆนะ
ครับมาหาพี่มาหาน้อง
เหมือนมาหาพี่มาน้องเพราะว่า
ใช่
คือเป็นมันแบบ เขาเรียกอะไรกันเองง่ายๆนะครับไม่ต้องมีพิธีรีตองมากนะครับ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าเหมือนมาพบครอบครัวจริงๆนะครับ
ใช่พี่
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่ปิ๊กกับพี่หญิงด้วยนะครับมาพาเที่ยวหลายที่เลยนะครับ
ประมาณนั้น <laughs> ได้
ก็ไงขอบคุณน้องจ๊อบด้วยนะยังไงก็ฝากกันนะครับกดไลค์กดแชร์ให้พวกผมด้วยนะ
ได้ครับได้ครับ ครับ ได้เลย
แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ครับครับสวัสดีครับ